มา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 โอ้โหขับรถซิ่งมันดีจริงๆเลยได้ข่าวเป็นเด็กแว้นข้างบ้านนายเอสใช่ไหมล่ะโอ้โหแถมมีในตัดคอจะแรงยกสองล้อกูกิ้งไปมาได้ด้วยวะเนี่ยทำไมกูไม่เจ็บเลยวะอ้อยอ้อยเริ่มคุมทรงไม่อยู่ปิดในตัดก่อนโอ้ยแต่ปิดไม่เป็นนี่หว่า เอาล่ะเข้าที่เขารอเลยเอาแล้วฉันลืมแนะนำตัวไปแล้วเนี่ยฉันชื่อว่าไอ้ดำหำตุง หรือที่ทุกคนเรียกฉันในฉายาของเด็กแว้นประจำเมืองอะนะเออฉันก็คือเทพเจ้าแห่งตลาดล่างเลยแหละไม่อยากจะโม้โอ้โหเสาไฟฟ้ามันก็เยอะจริงๆเลยฉันไม่สนว่าถนนจะมีไว้ทำไมนะเพราะเวลากูขับบนถนนทีไรเนี่ยกูออกมาไม่ได้ทุกทีเลยอ่ะโอเคออกมาแล้วถ้าฉันอยู่บนฟุตบาทฉันก็จะมีปัญหากับเสาไฟเห็นไหมเนี่ยโอ้โหแม่งออกไปก็ได้วะส่วนในทางม้าลายนี่ก็โคตรจะหืมกูคิดว่ามันกันหลับในซะอีกอ่ะดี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 โอ้โหน้ำมันเหมือนจะหมดแล้วตอนนี้เข้าใกล้เขื่อนอีแล้วเพราะฉะนั้นโอเคเราไปเติมน้ำมันกันดีกว่านี่ไงแก๊สโซฮอล์เขาเรียกว่าปตทนะครับเอ้ยมาเติมน้ำมันครับมีใครอยู่ไหมครับเฮ้ยมันอยู่ไหนกันหมดเนี่ยโอ้ยเด็กปั๊มหายไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นู่นไงเด็กปั๊มเอามานี่มานี่เด็กปั๊มอ่ะ
อ๋อผมมาแล้วผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับโอเคมาเติมน้ำมันอะไรอะครับ
น้ำมันสำหรับคนที่รถแรงๆไม่คิดว่าน้ำมันอะไรล่ะ
โอ้ อียี่สิบใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ยี่สิบมึงไงเด็ก
โอ้งั้นเอาเบนซินไหมครับ
เอออะไรก็ได้เอามาเถอะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยทำไมราคามันแพงจังวะเอ็งขึ้นจากเมื่อวานตั้งห้าบาทมึงบ้าไปแล้วเหรอ
โอ้ก็ก็ก็มันก็ขึ้นนะครับจะเอาอะไรมาก
เฮ้ยเมื่อวานมันยังสามสิบเอ็ดบาทอยู่เลยตอนนี้มันสามสิบหกบาทแล้วเลย
โอ้ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับผมแค่เด็กปั๊มก็ต้องขึ้นราคาเอาเพราะว่าของมันเหลือน้อยแล้วนะแล้วมันก็เป็นที่ต้องการของสังคมเหมือนกับ supply demand จำได้ไหม
เออก็ได้สามสิบหกบาทก็สามสิบหกบาทว่าเอาไป
โอเคผมใส่แล้วนะครับปึ๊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 บโอเคผมใส่ให้เรียบร้อยครับ
โอเคดีมากไปละโอ้โหแม่งน้ำมันเดี๋ยวนี้แม่งโคตรแพงเลยเว้ยต้องใช้อย่างประหยัดแล้วเว้ยมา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 โอ้โหใช้โคตรประหยัดเลยมึงเอ้ย เอาล่ะกลับไปหาเมียที่บ้านดีกว่าโอ้ยลืมซื้อกับข้าวไปหาเมียโอ้ยลืมไปกูไม่มีเมียนี่หว่า
ขนาดแฟนมันยังไม่มีเลยยังไม่มีใครเอาเลย
แม่งเอ้ยกูต้องมากลับมาซื้อกับข้าวเนี่ยเมียมึงเรื่องมากจุกจิกว่ะกินแค่มาม่าอย่างเดียวก็ไม่ไหวโอ้โหเหลือเชื่อเฮ้ยน้ำมันอะไรวะเนี่ยโอ้โหมีคนประชุมกันตรงนั้นด้วยเดี๋ยวไปดูดีกว่ามันคืออะไรเออกลับบ้านช้าก็ไม่เป็นไรอาจจะขาขาดเลยก็ เฮ้ยตรงนี้มีที่จอดรถด้วยเว้ยเฮ้ยโอเคไปจอดรถดีกว่ามันสำหรับรถยนต์ก็จริงนะแต่กูเป็นรถมอเตอร์ไซค์มึงจะทำไมล่ะขี้เกียจสร้างรถยนต์เว้ยเอาล่ะจอดเรียบร้อย
เอาละเอาละมาดูซิว่ามันมีอะไรกันอย่างนั้นเหรอว่าตอนไหนทำไมรถมอเตอร์ไซค์กูมันขยับได้วะน่ะ
ผีดีนะเอาล่ะมันมีอะไรกันเหรอมาประชุมเรื่องอะไรกันเนี่ยมาชุมนุมตรงนี้กันนะฮะเฮ้ยไม่เอาน้ำมันแพงไม่เอาน้ำมันถูกๆของพวกกูขึ้นมาเดี๋ยวนี้
เออก็เงียบๆกันหน่อยครับน้ำมันแพงแล้วมันหนักหัวใครครับ
มันหนักหัวใครอะเหรอมันหนักหัวกูไงมึงใช้น้ำมันฟรีไม่รู้เรื่องเฮ้ยใจเย็นดิว่ากูเพิ่งมายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอธิบายให้เข้าใจหน่อยดิ
เออผมขอโพเดียมแป๊บนึงนะครับผมถึงจะสามารถอธิบายได้เฮ้ยตะกี้ใครเสียงดังทุ่มด้วยโพเดียม
กูจะพูดจามันยังไงดีวะเนี่ยกูอยากโดนโพเดียม
โพเดียมเหรอมึงเห็นอะไรในมือกูไหมเนี่ย
โอ้ยอย่าใช้ความรุนแรงในที่นี่ครับเดี๋ยวตำรวจจับนะ
มันจะชอบตำรวจมากนี่ ไม่ไปอยู่กับมันแล้วล่ะ
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจ
เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวปัญหาทั้งหมดเดี๋ยวผมจะเล่าเหตุผลให้ฟังแล้วกันนะว่าทำไม
มึงคนงี้ตลอดแหละมึงก็ไม่เคยทำได้สักที
เอ๊ะปัญหาน้ำมันแพงอย่างนั้นเหรอฉันว่าเราควรจะฟังเหตุผลของผู้นำกระทรวงพลังงานนะโอ้ใช่แล้วครับใช่แล้วต้องใช้เหตุผลนะครับอย่าใช้อารมณ์เรื่องก็มีอยู่ในตอนนั้นเราขับเรือสมุทรขุดทะเลหรือก็คือเรือบรรทุกน้ำมันของพวกเราเนี่ยเรานำทหารหลายสิบนายไปด้วยพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญด้านการขุดเจาะเออไม่ใช่คนนี้นะ เฮ้อเอาล่ะฉันคือกัปตันเรือลำนี้เอาล่ะขอหมุนพวงมาลัยเรือก่อนนะเฮ้ยทุกคนหมุนไปที่สามนาฬิกามันมีน้ำมันอยู่ พวกเราหมุนไปที่สามนาฬิกาเดี๋ยวนี้นั่นแหละเห็นน้ำมันไม่มีสามก้อนไอ้พวกมือสมัครเล่นทั้งหลายเอ้ยเอาล่ะส่งเครื่องขุดเจาะน้ำมันไปขุดเจาะได้และก็อย่าลืมบันทึกประวัติการขุดเจาะครั้งนี้ด้วยล่ะสมมุติถ้าเรือเราเกิดอับปางเนี่ยเราก็อาจจะสามารถเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นได้ว่าต้องทำยังไงหากเกิดสถานการณ์บางอย่างเออรู้แล้วนะเดี๋ยวจดให้ก็ได้มามาโอเคโอเคโอเคประมาณนี้โอเคเราเรือมาต่อเฮ้ยตะกี้ใครทำปืนลั่นโลมาครับโลมาไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม เรือเราหน้าเอามาขนน้ำมันมากๆเลยเนี่ยเห็นหน้าเรือไหม <laughs> ทำไมมันเป็นรูอย่างเงี้ยอุ้ยระเบิดแก๊สพิษลั่นเฮ้ยใครมันตดว่ามันกินโคตรเหม็นแล้วอ่ะนี่ขนาดกูใส่หน้ากากการ
เฮ้ยทุกคนรู้ไหมนั่นมันสัตว์ประหลาด
แก๊สที่กูยังกันตดไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ยน้ำน้ำมันน้ำมันตกอะไรไม่รู้ว่ายิงไปก่อนละน้ำมันไบโอลาเต้ทุกคนระวังให้ดีทุกคนอย่าเข้าใกล้มันเด็ดขาดนะเอาแล้วพวกมึงสามตัวไปทำอะไรตรงนั้นไม่ได้ออกมาเออเดินลวดทับไปควายเฮ้ยอย่าเข้าใกล้มันเกินไปอย่าเข้าใกล้มันนะมันยิงเลเซอร์อะไรไงมันยิงเลเซอร์ใส่เราแล้วถอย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 โอ้ยเรือเราจะพังเพราะมันเนี่ยเขาหลังกูไม่เอาเรือสำเภามาบรรทุกน้ำมันแล้วเนี่ยกูเอาเรือน้ำมาดีกว่ามา
ไม่ ทุก อ่ะ
เอาแล้วพวกมึงสิบเอ็ดตัวลงไปว่ายน้ำเล่นทำไมวะเนี่ยเฮ้ยขึ้นเรือเออกูบอกแล้วไงขึ้นเรือมันตายห่าหมดเลยเดี๋ยวกูจะเล่นเป็นตัวเลยยิงได้ละเอาละพวกเราระวังให้ดีส่วนคุณนายกกระทรวงพลังงานมึงมาได้ไงวะเนี่ย
ได้ เออก็ผมก็แอบขึ้นเรือมานะ
มึงขึ้นเรือมาทำไมวะเนี่ยมึงเสี่ยงตายนะรู้ไหมเนี่ย
เออไม่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเขารู้ไหมล่ะเออเขายังไม่รู้ก็ไม่รู้อะไรเลยตอนนี้เอาเป็นว่าก็ฆ่าสัตว์ประหลาดตัวนี้ให้ได้แล้วกัน
มันถึกเกินไปเราฆ่าไม่ได้เลยเออลืมเหมือนว่าจะเหลือใครคนหนึ่งนะอ่ะไม่เหลือแล้ว
โอ้ดูเหมือนว่าตอนนี้จะตายกันหมดเรือเลยนะครับเหลือแค่นายกแค่คนเดียวเออดูเหมือนว่ากัปตันเรือสุพงษ์นภัสจะต้องออกโรงแล้วสินะ
มาเอาละย้ายเรือหันหน้าไปหามันเดี๋ยวนี้นั่นแหละดีมากยิงยิงอ่ะโอ้โหเราเข้าใกล้ตัวมันไม่ได้เลยแล้วมึงยืนเฉยทำไมวะเนี่ยลงไปใต้เรือก่อนโอเคน้ำมันเรายังเหลืออยู่ใช่ไหมอ้าวเว้ยแล้วกูติดกูติดเรือด้วยด้วยเออออกมาแล้วนะโอ้ดีน่ากระโดดเป็นคนบ้าอะไรวะกระโดดไม่เป็น โอ้โหชีวิตกูได้เจออะไรก็ไม่รู้อุ้ยกูจะขึ้นเรือกูจะขึ้นเรือมึงให้กูขึ้นเรือแต่นี้เอ้ยกูจะขึ้นไม่ได้เพราะกูจะไปสู้กับมัน
เฮ้ยเหี้ยเหนื่อยชิบหายเลยคุยกับเพื่อนตัวเองเนี่ย อ่ะเอาละขึ้นมาแล้วนะ
โอ้ยเรือแม่งก็ฟันอยู่ได้นะโอ้ดีนะผมไม่เมาเรือเออเคยเห็นชาวประมงเมาเรือไหมล่ะ ชาวประมงเมาเรือมันคิดได้ไงเนี่ยยิงมาเดี๋ยวมันก็ตายยิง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 นั่นแหละไอ้ห่าแม่งไม่สะทกสะท้านผิวมันเลย
หัวหน้าครับ
มันแข็งแกร่งมากเราทำยังไงดีครับเราไม่สามารถสู้กับมันได้เลย Never give up อย่ายอมแพ้สู้มันต่อไปไม่เอากูไปแล้ววิ่งดีกว่าไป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 ฉันไม่ได้หนีสักหน่อยนะฉันจะไปเก็บน้ำมันให้ได้มากที่สุดต่างหากล่ะเราทุกคนไม่เคยรู้หรอกว่าปืนของฉันอ่ะมันสามารถเก็บน้ำมันได้โอ้หวังว่าไอ้หัวงูตรงนั้นมันจะไม่กัดฉันนะ
เออเอาละมาถึงน้ำมันแล้วเอาดูดน้ำมันมาดูดอือโอเคโอเคกำลังดูดอยู่โอเคโอเคนี่ออกไปออกไปอย่ายุ่งกูออกไปหาแม่งเป็นสะพานหิวเลยโอเคตอนนี้ก็น่าจะดูดน้ำมันเสร็จแล้วแหละดีนะที่เครื่องดูดน้ำมันจาก Shopee มันจุน้ำมันได้ตั้งห้าลิตรเนี่ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยอ้าวทั้งน้ำพงเลยว่าเออเว้ยแล้วจิบหายแล้วเนี่ยตอนนี้ทั้งเรือไม่ใช่กูคนเดียวเนี่ยน้ำมันที่ดูดไม่ได้ก็ละลายลงน้ำหมดเลยอย่างนี้ค่าน้ำมันไม่สูงขึ้นหรือไงวะไอ้เหี้ยกูออกมาไม่ได้หรือว่าเอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยหรือว่า ชิบหายแล้วเรือกูพังไงน้ำมันที่กูสะสมมาทั้งหมดแม่งหายไปหมดเลย เฮ้ยแล้วทำไงดีวะเนี่ยโอ้โหเหลือกูคนเดียวดีนะกูว่ายน้ำเป็นแต่ยิงแม่ง ไม่เป็นไรใช้เดียวก็ได้เข้ามาเลยไปโอลันเต้ ไอ้เหี้ยไปไม่ได้ไอ้เวเลยลูกกระสุนกูหมดอีกเออยอมแพ้เออคงต้องปล่อยแล้วสินะเราทำอะไรไม่ได้จริงมันทำลายเรือเราหมดแล้วแต่ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ก็จงเดินหน้าต่อไปอย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตาที่มันนำพาไอ้เหี้ยนี่มาให้และนี่ก็คือเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมีใครฟังทันไหมเอาเอา เออมันสนุกกันมากหรือไงวะคนตั้งใจอย่าพูดมึงหนีกันหมดเลย เฮ้ยร้อยเอ็ดนักธรรมมานี่เออเออครับมีอะไรครับมีอะไรให้ผมช่วยหรอครับคุณมาประท้วงทำไมนี่เนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยมึงก็รู้อยู่ว่าค่าน้ำมันทหารมันก็มีนะเฮ้ยทหารก็ขับรถจี๊ปแล้วมึงรู้ไหมเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยเฮ้ยอะไรทั้งหมดมาละเฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหมันกลายเป็นจิ๊กซอว์เลยเอาล่ะเราน่าจะรู้ปัญหาน้ำมันแพงกันแล้วนะประชุมแค่นี้แหละ